สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันพืชมงคล สำหรับปีคริสตศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการเสี่ยงทายพระโคกินหญ้า และพระโคกินเหล้า สำหรับผลเสี่ยงทายนะคะ พระโคกินหญ้าพยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พระราหาร ภักษาหาร มังสาหาร จะอุดมสมบูรณ์ ผลเสี่ยงทายพระโคกินเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศดีขึ้น ทำให้เศรษฐกิจรุ่งเรือง สำหรับวันนี้มาอัปเดต Lert Farm พิกัดอยู่ที่บ้านหนองศรีเจริญ ตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานีค่ะ บรรยากาศช่วงบ่ายของคอกรวม การเลี้ยงวัวต้นน้ำของ Lert Farm เรามีพ่อพันธุ์คุมฝูง สำหรับคอกรวมนี้ใช้พ่อพันธุ์สายพันธุ์ชาเบร เจ้าทรัม สำหรับช่วงนี้ แม่พันธุ์พื้นฐานของเราส่วนมากก็จะเป็นวัวแม่ลูกอ่อน แล้วก็ที่เหลือก็เป็นแม่สาวท้องแรกที่กำลังรอคลอดค่ะ สำหรับเจ้าทรัมนะคะ มีอายุประมาณ สองปีกว่าค่ะ สำหรับผลงานนั้น สำหรับคอกรวมนี้ น่าจะมีลูกวัวที่เกิดจากพ่อทำประมาณ สามตัวค่ะ ส่วนแม่พันธุ์วากิว แม่สาวท้องแรก แม่นาริตะ ทางเราได้ผสมพันธุ์กับพ่อพันธุ์วากิว น้ำเชื้อจากกรมปศุสัตว์ค่ะ ซึ่งตอนนี้แม่นาริตะมีอายุของการอุ้มท้องประมาณ แปด เดือนค่ะ ส่วนกำหนดการตกลูกอยู่ที่สิ้นเดือนพฤษภาคมค่ะ ยังไงก็มารอลุ้นกันนะคะ ว่าแม่นาริตะจะคลอดลูกออกมาเป็นสายพันธุ์วากิว หรือว่าสายพันธุ์ชาเบรค่ะ จากการที่เรานำแม่พันธุ์พื้นฐานเข้ามา เลี้ยงรวมกันกับตัวผู้นะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะไม่แน่ใจค่ะ ว่าลูกวัวที่เกิดออกมาเกิดจากการผสมเทียม หรือว่าการผสมจริงค่ะ สำหรับเจ้าทรัมกับเจ้าล็อกกี้นะคะ มาถึงวันนี้ ทำแม่วัวท้องทั้งหมดประมาณ แปด ตัวแล้วค่ะ แอนนา บีฟมาสเตอร์ ซี หนึ่ง ตอนนี้ก็อุ้มท้องประมาณ หก เดือน ทางเราก็ไม่รู้ว่าอุ้มท้องกับเจ้าทรัมกับเจ้าล็อกกี้ ยังไงก็มารอลุ้นตอนที่แม่วัวตกลูกกันแล้วกันค่ะ เหตุผลนี้ทำให้เราย้ายเจ้าล็อกกี้ให้ไปคุมฝูงกับแม่พันธุ์ไทกี้ค่ะ สำหรับฝูงนี้เราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าทรัม ต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากทาง Lert Farm ค่ะ สวัสดีค่ะ